เราจะต้องทราบว่าสิ่งที่เรียกว่าโลกตามธรรมดามันว่างที่ถ้าจิตรู้ว่าโลกเป็นของว่างจิตก็พลอยว่างไปด้วยไม่ยึดถือและไม่มีทุกข์โลกคือธรรมชาติแล้วเป็นอันเดียวกันกับคำว่าธรรมถ้าเราจะเล็งถึงธรรมชาติทั้งหมดแล้วก็ควรจะนึกถึงตัวธรรมชาติแท้ๆดินฟ้าอากาศไอ้ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งที่เป็นรูปและเป็นนามที่เป็นรูปคือวัตถุและพวกหนึ่งเป็นนามคือเป็นจิตใจหมายถึงความรู้สึกคิดนึกมันสัมพันธ์กันระหว่างกายกับใจรูปกับนามมันจึงทำหน้าที่รู้นั่นรู้นี่ได้โลกจึงปรากฏขึ้นเพราะจิตเป็นผู้รู้สึกแต่จะรู้สึกตามลำพังจิตก็ไม่ได้ก็ต้องมีร่างกายเป็นเหมือนกับออฟฟิศให้มันทำงานกฎของธรรมชาติเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยกฎอีกอย่างหนึ่งที่น่ากลัวก็คือว่ามันไม่หยุดมันปรุงแต่งเรื่อยเรามองไม่ค่อยเห็นว่ามันปรุงแต่งกันเรื่อยตัวธรรมชาติแท้ๆมันว่างจากตัวตนเพราะมันไหลเรื่อย ตามกฎที่ว่ามันปรุงแต่งกันเรื่อยมันไม่ยอมหยุดเช่นความคิดในใจของเราเนี่ยมันก็ไหลเรื่อยไปดันมาเป็นการกระทำไหลเรื่อยไม่มีระยะไหนที่เป็นของตายตัวแน่นอนนานพอที่จะบัญญัติว่าเป็นตัวตนได้นั่นจึงว่าว่างจากตัวตนมันก็ไม่มีเวลาหรือส่วนไหนที่จะให้ใครเข้าไปยึดครองได้ว่าเป็นของตนอันที่สามคือหน้าที่ที่มนุษย์จะต้องกระทำให้ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติที่อันสุดท้ายแล้วก็ผลที่ได้รับทั้งหมดนี้ถ้าเรียกสั้นๆก็รวมเรียกในคำว่าโลกมีอยู่ทั้งสี่ชั้นซ้อนกันอยู่ให้มองดูในลักษณะที่เป็นของว่างทีนี้ไอ้มนุษย์มันมีร่างกายมันมีจิตใจที่ปรุงแต่งได้พอมีอะไรเข้ามาทางตาเข้ามาทางหูเข้ามาทางจมูกทางลิ้นหรือทางสัมผัสผิวหนังสู่จิตใจแล้วมันก็มีความปรุงแต่งไปในทำนองที่ให้ให้รู้สึกว่านี่ถูกกันกับเรานี่ไม่ถูกกันกับเราอย่างนี้แล้วมันก็คือโง่ หลงสร้างตัวตนขึ้นมาโดยไม่มีความจริงสร้างตัวตนหรือของตนขึ้นมาได้เต็มที่สูงสุดในจิตที่โง่ที่หลงนั่นเพราะจิตนั้นถูกปรุงไปทางให้โง่ให้หลง ตั้งแต่แรกคลอดแรกเกิดมาทีเดียวเกิดเวทนาเกิดตัณหาเกิดอุปาทานโดยที่แท้แล้วมันว่างมันไม่ดีไม่ชั่วคือมันว่างแต่ถ้ามีความรู้สึกถูกต้องอยู่ตามเดิมคือว่างหรือไม่ดีไม่ชั่วแล้วมันไม่มีปัญหาเลยอันวันหนึ่งไปยึดถือเรื่องบุญบาปดีชั่วหญิงชายสุขทุกข์อะไรขึ้นมากี่ครั้งในวันหนึ่งมันก็เป็นทุกข์เท่านั้นครั้งความรู้สึกที่แบ่งแยกเป็นเรื่องดีชั่ว รักหรือเกลียดเนี่ยนี่คือความโง่ถ้าเรายังคงเฉยอยู่ได้ทั้งสองประการในเรื่องที่มาหลอกให้หลงรักก็เฉยอยู่ได้ในเรื่องที่มาล่อให้เกลียดก็เฉยอยู่ได้นี่มันก็คือว่างอยู่ตามเดิมที่เรียกว่าว่างนั่นเพราะว่างจากราคะโทสะโมหะ ก็ประโยคตรงกันข้ามเลยว่าที่ว่าไม่ว่างนั่นก็คือเพราะมีราคะโทสะโมหะอย่างใดอย่างหนึ่งไอ้ที่จะช่วยให้เราว่างอยู่เสมอนั่นคือสตินั่นเองพอมีอะไรเข้ามาทางตาคือเราตาเรามองเห็นสิ่งใดที่เคยทำให้เรารักสติก็มีมาทันท่วงทีทำให้เฉยอยู่ได้ไม่หลงรักและสิ่งที่เคยมาทำให้เราเกลียดโกรธร้อนนี่เราก็ไม่เกลียดไม่โกรธไม่ร้อนที่ทางหูทางจมูกทางลิ้นนี่ก็เหมือนกันแม้สุดแต่ทางที่ใจมันจะคิดขึ้นมาเองโดยที่ไม่ต้องมีตามีหูมีอะไรทำงานบางเวลาใจเราคิดนึกไปเองคิดนึกไปในทางไหนทำให้ใจเกิดความรักขึ้นมาคิดนึกไปทางไหนทำให้ใจเกิดความเกลียดขึ้นมาต่อแต่นี้คือมีเมื่อมีสติแล้วมันก็ไม่เป็นอย่างนั้นนั้นปัญญาที่ไม่มีสติเข้ามาเป็นเครื่องมือเนี่ยมันไม่มีประโยชน์รู้ไว้ท่วมหัวก็ไม่มีประโยชน์